สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับกับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพามาเช็คบริเวณที่เกิดปัญหานะครับหลังจากหลังจากที่ใช้งานไปนะครับก็ พอดีสังเกตเห็นนะครับว่ามีน้ำมันซึมออกน้ำมันไหลออกเอ๊ะมันไหลออกตรงไหนมันไหลออกยังไงนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ นี่ก็คือบริเวณ บริเวณที่ที่น้ำมันเขาซึมออกนะครับเนี่ยฮะ มันก็มาเลอะตรงนี้นะครับผมก็มองมองเข้าไป นะครับแล้วก็หลังจากที่เช็คดู นะครับเช็คดู ใช้มือสัมผัสบริเวณใต้ท้องเครื่องนะครับก็มันไม่ได้เลอะได้เปื้อนอะไรนะครับจนมาเจอตรงนี้นะครับนี่ฮะ สรุปก็คือมันไหลออกมาจากท่อนะครับท่อยางตรงนี้ นะครับท่อยางตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นท่อระบายของเขาเฉยๆนะครับสรุปก็คือสาเหตุของอาการนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่เพื่อความแน่ใจนะครับเพื่อความแน่ใจเราก็ต้องมา วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันพร่องมันหายไปหรือเปล่านะครับซึ่งวิธีในการวัดระดับน้ำมันเครื่องก็คือต้อง สตาร์ทรถทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้พักหนึ่งปล่อยให้น้ำมันมันไหลเข้าไปหมุนเวียนในระบบของเขานะครับทีนี้ก็ดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็รอให้น้ำมันอ่ะ มันไหลย้อนกลับลงมาให้มาอยู่บริเวณแอ่งของแอ่งน้ำมันเครื่องนะครับของเครื่องยนต์นะครับทีนี้เราก็วัดนะครับ วัดก็วิธีวัดก็ง่ายๆนะครับ ตั้งตั้งรถนะครับตั้งรถให้อยู่ในในระนาบนะครับ ให้อยู่ในระดับระนาบนะครับแล้วก็นะครับก็ถอดถอดไอ้ตัว วัดระดับออกมา ครับซึ่งในตัววัดระดับเขาก็จะมี สเกลบอกมาให้นะครับ เห็นไหมเห็นกันหรือเปล่าเป็นขีดเนาะ ขีดต่ำสุดอันนี้ก็ขีดสูงสุดนะครับ น้ำมันของเราก็ควรอยู่ระหว่างกลางนี้เท่านั้นนะครับ วิธีวัดก็คือจิ้มลงไปเฉยๆนะครับจิ้มลงไป ตรงตามแนวของเขานะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยไม่ต้องไปหมุนนะครับนี่ฮะ นี่ก็คือระดับน้ำมันเครื่องของผมนะครับ ก็คือ อยู่ในระดับเกณฑ์ปกตินะครับเกณฑ์ปกติสรุปก็คือไม่มีอะไรนะครับแค่มันอาจจะเกิดการระบายอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ผมจะทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะขี่ไปอีกสัก สองสาม วัน นะครับขี่ไปสักพักดูแล้วก็มาสังเกตดูอีกทีว่ามันยังออกอยู่ไหมมันยังไงหรือเปล่าแต่ผม ผมมั่นใจนะว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรในในเรื่องอาการตัวนี้นะครับก็เป็นรูระบายของเขาเขาก็ระบายออกตามหน้าที่ของเขา นะครับ นะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ แล้วก็สุดสุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe อะไรก็ได้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนะครับแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้หลายๆคนนะครับที่ยังมีความ ข้องใจแล้วว่าสงสัยว่าเอ๊ะมันมันมันอะไรมันยังไงเออรูแต่ละรูมีหน้าที่อะไรก็ยังเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งคิดเยอะไปนะครับให้เราไต่ตองดูดีๆนะครับบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรอย่างคันนี้ผมมั่นใจว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็สวัสดีครับ